สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ วันนี้เจ๊ตังค่ะท่านผู้ชมมาตามตัวเลขที่คุณตาฝันแม่นนะคะ คุณตาฝันแม่นตอนนี้อยู่บ้านคุณตาเดี๋ยวไปฟังคุณตาเว้าให้ฟังเลยว่าแนวทางของคุณตามีตัวใดแน่
มันก็มาฝันกินยานอนหลับ
ค่ะ
อืมต้องกินยาต้ม
ปูนั่งหันทางไม้เนี่ยปู
ฮะ
นั่งหันออกมาทางไม้เนี่ย
บางสิไปเอาอันนี้มาให้เบิ่ง
ค่ะ
งวด
เออนี่เขียนไว้ เบิ่งเออแม่น แม่นล่ะนั่นก็ตัวเดียวกันน่ะ
อ๋อจ้ะ
อืม
คุณตาฝันว่าจังไดจ้ะ
อันนี้ต้องวัดนี่กตีจังซี่ล่ะนี่ตีมานี่มันต้อง
ฝันว่าจังไดฮะ
ฝันตองงวด
แต่นี่นี่นี่ต้องวัดขึ้นวันอังคารได้นี่พอดีเลขออกปั๊บ
ค่ะ
เลขออกไปยังขึ้นมาฝัน บาทนี่มาคือ อยู่มาอยู่มามาเป็นขึ้นวันพุธนี่ มาพันอีกเนี่ยพันว่ามีมีมีเขาเบา ว่าต่อต่อว่าซั่น ต่อต่อกูเดียวหาเลยดิ
ต่อต่อกับกล้วยกล้วย
เออต่อต่อซั่นหังมันพวกผู้หญิง
ใส่ก็พอสี่ก็ดูพอ
ค่ะ
หังบ่เห็นคนนี่ล่ะ
ค่ะ
มีแต่เสียง
เออมีแต่เสียงแต่ว่าปรากฏว่าคือจังเสียงไอ้หนูนี่แหละ
ค่ะ
<coughs> บาดนี้เรา ต่อต่อว่าซั่น บอกกล้วยกล้วย <laughs> เอากล้วยจังไหนคือต่อคือกล้วยแต่ยันกูเลี้ยวไปกูปันเห็นตอลูกตอบ่มันหั่งมันนี่
ค่ะ
ลูกมัน
เป็นลูกต่อ
เอออยู่ในถ้วย
จ้ะ
อยู่ในถ้วยเต็มถ้วยโอ้ยโอ้ยลูกต่อแล้วกูจะไปใส่บาตรซั่น พอดีแหละได้ไปใส่บาตรซั่นกล้วยก็เลยเห็นกล้วยอยู่หามันกล้วยอันอันหวีอยู่นี่ <laughs> หวีเอาไว้ข้างจังสีเห็น เที่ยนึงผลที่ตะวันเห็นหวีเดียว
จ้ะ
เออบาดนี้กล้วยกล้วยต่อต่อกล้วยกล้วยต่อต่ออยู่ห้วยว่าถึงแม่โอ้ยมันจะบ่มันตองวดบ่เนาะต่ออีกบ่น้อยนี่ว่าซั่นก็เลยเขียนไว้นี่ อันอันขึ้นขึ้นวันพุธกอต้องเป็นเก้านี่กูเฮ็ดใบนี่เก๋
อ๋อตาตีพร้อม
เออตีพร้อมต้องนั่นว่าซั่นว่าสิใส่บาตร แพงไว้แต่ใส่บาตรแพงแต่ที่บาทแต่ว่าก็กล้วยกล้วยกะต่อต่ออยู่จันล่ะ
ค่ะ
บาดนี้แม่คันว่าสิใส่บาตรนี่มันก็บาตรนี่มันก็ต้องเป็นแปดว่าซั่นแหม่
ค่ะ
อืมก็เลยตีเอาเอาเก้าแปด อืมแปดเก้าเนี่ยแต่ว่าเก้าเก้าก็บ่ถิ่ม เพราะมันกล้วยเด้
เก้าเก้ากล้วย
เออ เออขึ้นฝันตองว่ามันก็ไก่เด้ มันก็เป็นเก้านะก็มาตีเก้าเก้าก็เก้าศูนย์
ฝันว่าจังไดขึ้นฝันตองวดตา
ไอ้ขึ้นฝันตองว่าฝันเห็นตู้สำว่ะ
ผู้ใดก็
ตู้สำ
ตุซ้ำใด
ตู้สำได้เมี่ยงนี่แหม่
พี่น้องวะตา
เออก็กับพี่น้องกับแม่นตะกี้ก็อยู่น้ำกัน
ค่ะ
เอออยู่คุ้มอยู่คุ้มเดียวกัน
ฝันเห็นคนรู้จัก
บ่ฝันเห็นเพิ่นจักเจียหัวก็ฝันเห็นนี่
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นขาไก่
ตายแล้วบ่
พ่อใหญ่สำนี่แหม
เพิ่นยายสำนี่แหม่ได้เมี่ยงนี่แหม่
ยายแม่งนี่แม่แม่ ไอ้นนยายเพ่งนี่แหม่
อืม
อ๋อ แมวโปก
อืมอืมเออ
พ่อพ่อ
พอ พอยายพิษ
ก็เลยเราเราเราขาไก่เราพักไว้พัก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 เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนกองไว้น่ากะสั่งกะสานะ
จ้ะ
บ้านนี่ไปแล้วไปจักมันไปหยังไปเห็นเราจับมีดเดียวแล้วค่ะเราเห็นแล้วแล้ว หังถือมีดอยู่เสียบนุง ว่าขาอีหยังไกลหลายคือขาหลายแต่ว่า
ค่ะ
ขาสู้กันกินที่ซี่นี่ล่ะบ่เป็นการเป็นงานหยังดีล่ะว่าซั่น บ้านนี่ก็ว่านั่นเราเฮ็ดดีดีว่าซั่นจักมันเสียงผู้ใดเว้าว่าเฮ็ดดีเฮ็ดงาม
ค่ะ
อืมก็เลยไปส่องเบิ่ง กองโจโอยู่อยู่ในกระสัง ของไก่เราพักไว้แล้วไฟเรากระดังไว้แล้วควันนวลอยู่ บาดนี่รถ <coughs> มันรถหูเมียที่นี่หูเมียกินบ่กูบ่เคยฝันเห็นตู้สำมันมันเลขสิมาเก้าศูนย์บ่เนาะไก่นี่มันเป็นเก้าดิวะ ไก่ตายมันต้องเป็นศูนย์ว่าใช่ไหม เก้าศูนย์เก้าเก้านี่แหละวะจังดอกมันก็กองอยู่แล้ว อืม ตู้สำก็เป็นเก้าแล้ว ไก่ก็เป็นเก้าแล้วมันสิเป่าเบิ้ลเก้าเก้าบ่บ่มันเก้าเก้ากับเก้าศูนย์มีมีความมั่นใจอยู่นี่แหละนี่
ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจตรงไหน
อ่าเก้าศูนย์กับเก้าเก้านี่อันอันชุมนี่ร่องได้นี่
โอ้เด่น
ล้อมดินี่ อันคู่นี่กับคู่นี่
ค่ะ
เก้าหกกับห้าเจ็ดนี่บ่ครับ
ฮะ
ด้วยเก้าเจ็ดเนาะเก้าหกเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ
ใช้เจ็ด
นี่เด้เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดอยู่ข้างล่างแม่นบ่
เออเออ
เป็นตัวรองแม่นบ่
เออเออเป็นตัวร่องนี่นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ร่องไว้
ค่ะ
หามาหกหามาเจ็ดจังสินะ
ค่ะ
เนี่ยนี่แต่ว่าตัวตัวตัวเนี่ยมีเก้าเก้ากับเก้าศูนย์
ตัวเน้นมากคักเก้าศูนย์กับเก้าเก้า
เออเออมาก็เพราะว่าตีจังสั้น
ค่ะ ค่ะ
คาดว่ามันสิแม่นตัวนี้จังสินะ
ค่ะ
อืมเก้าเก้ากับเก้าศูนย์นี่เสีย
ค่ะ
บาดขึ้นมันพูดมามันมาต่ออีกเนี่ยต่อต่อกล้วยกล้วยนี่มันก็มาเก้าเก้าอีกแล้วเนี่ย คือมันจะเก้าเก้าอีหลีมันบ่ทิมดีเนี่ยเก้าเก้าเนี่ย
อืม คุณตาก็เลยมั่นใจคำว่าต่อต่อกับกล้วย
ค่ะ
เออ
กล้วยนี่ก็เป็นเก้าเก้าแล้วเนาะ
เออหามันหามันต่อมาพี่นะหามันต่อมาพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เลยว่าไป บ่ทิมนี่หรอกว่าฉันแม่มันต้องเป็น น้ำขอก็ต้องเป็นเก้า
ก็คือเลขเก้านะคะ
บ่ทิมดอกเก้าเก้านี่ว่านี่สิใส่บาทบาทนี่ต้องเป็นแปดว่าท่าน
อืม
โอ
แล้วก็มาเห็น้นี่เด้ใส่บาทเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าน่ะมันต้องเป็นแปด
ใช่
เก้าเก้านี่บ่ทิมแล้วมาเขียนไว้เก้าเก้ากับเก้าแปดนี่เด้
ค่ะ
แล้วคำว่ากลับใจซินี่แปดเก้า
อ๋อ เพราะว่าเขาให้ต่อต่อก่อกล้วย
อืม อืมเออนั่นล่ะ
ก็เลยเป็นเก้าเก้า
เออแล้วมันเป็นสงสัยแปลงสั้น
วันนี้ใส่บาทก็เลยเป็นเก้าแปดแปดเก้า
เออเออมันจะมาต่อจากนี่มาพี่บ่ฉันนี่
เก้าหกกับเก้าเจ็ดเป็นตัวรองบอกคุณตาว่า
อืมเออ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 นี่นี่ล่องล่อง
แต่ว่าปูมักนี่ในใจพิเศษสุดคือตัวใดปู
อืม เออ บาดนี้ให้เลขติดศูนย์ไว้เนี่ยติดศูนย์ก็คือศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์หก
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เท่านี้
ค่ะ
เจ้าเพื่อนมั่นใจมีสามศูนย์ อ๋อมีศูนย์สามกับศูนย์สี่ดิ เลขติดศูนย์
อ๋อ เลขติดศูนย์มักมักก็คือศูนย์สามกับศูนย์สี่
เออ มักศูนย์สาม ศูนย์สี่
ตัวอื่นเป็นรองตี
เออทุกทุกทุกนี่กะ กะกะล่องไว้กะแมน
ค่ะ
เขาเอามันเป็นตัวรอบนะ
ค่ะ
มักตัวไหนก็เอาตัวนั้นละแต่ว่าผู้อ่อน ผู้เฮ็ดนี่ก็มักตัวนี้ละเนี่ยศูนย์สามเนี่ย
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไว้
มักศูนย์สาม
เออกับศูนย์สี่ อืม
คันเลขติดศูนย์แม่นบ่ปู
เออเลขติดศูนย์ที่นี่
ถ้าเลขติดเก้าเดี๋ยวจ้ามักตัวใดพิเศษ
เลขติดเก้ากันยังพี่กันยังห่วย
เลขที่ศูนย์ศูนย์สามกับศูนย์สี่
เก้าศูนย์
อืม เก้าศูนย์เก้าเก้าเนี่ย
มักเก้าศูนย์กับเก้าเก้า
มันมาฝันตองวดอีกมันก็มาเก้าเก้าอยู่กล้วยกล้วยนี่เด้
ค่ะ
ค่ะ
อืมมันมาต่อเด้มันต่อเด้ก็กล้วยกล้วยอยู่นี่เด้
ค่ะ
ต่อต่อเด้ต่อก็หมามันจังไรล่ะนี่
อืม
ต่อก็เห็นต่ออีหลีต่อหังบ่แม่นห้างมัน
ค่ะ
ลูกมัน
เป็นโตต่อ
เออ
เป็นลูกต่อ
เป็นลูกต่อใส่ช่วยไปแล้ว
จ้ะ
ป้าตอนี่มันจังไดเนาะมันต่อจังไดเนาะต่อกล้วยบ่เนาะว่าซั่นเนี่ย
อืม ให้ต่อกล้วยคือต่อเป็นเลขเก้าแม่นบ่พ่อเข้าใจบางซั่นบ่
เออ เออ อ่าเออเข้าใจแปลงสั่นต่อนี่แปลบ่ออกหรอก
ค่ะ
ค่ะ
จังเป็นหยังคำมันคืองวดนั้นแปลออกอยู่
บ่แม่นพ่อเข้าใจว่าให้เอาอันกล้วยเอาเอาเก้าต่อบ่ต่อกันเป็นสองตัวนี่บ่
จังว่านั่นแหล้วจังว่าบ่เทียมนี่แหละเนี่ย
ถ้าฟังพ่อ
เก้า
เออ
เว้า
เก้า
จังว่าบ่เทียมเนี่ยก็มาเฮ็ดเก้าเก้าอยู่คือเก่าเนี่ยคันต่อก็คือเก้าคันต่อก็คือเก้าเก้าแปดเพราะว่าเสียไปใช้บาทเด้
อะ อย่าถิ่มตัวนี้เด้อจังซี่บ่ ค่ะ
อืมก็เก้าแปดแปดเก้าอืมแต่ว่าเลขตู้จันจันดีเราเฮ็ดไว้ว่ามันมีอยู่ดินี่
ค่ะ
เก้าแปดนี่
ว่ามันเข้ากันกับเพิ่นบ่
เรามาเฮ็ดเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานนี่บ่เรามาเราเฮ็ดไว้แล้วดิแต่ว่าก็มีอยู่ดิเก้าแปดเลขเราเอามาเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่มามันเข้ากันมีอยู่ตัวนี้ว่าซั่นนะก็ก็คิดว่ามันสิแม่นอยู่ดิเพราะว่ามันต่อเด้มันต่อจากนี่มานี่มันจะบ่แม่นเก้าศูนย์หรือมันจะมาต่อกล้วยกล้วยเก้าเก้านี่ซั่นดิ
ค่ะ
เนี่ยก็ก็เลยเฮ็ดไว้ให้ว่าบ่ทิ่มเก้าเก้าวันต่อยามมันเป่าเก้าเก้าคำว่าต่อเก้าอันมันสิมีหลักสิบ
แปดเก้าบ่ตา
เออมันสิมีหลักสิบมันสิเป็นแปดเก้าแต่ว่าอันอันผู้มาเก่งเลขบอกนี่นี่แปดบ่อยู่หลักสิบเด้อโอ้บ่อยู่หลักหน่วยเด้อว่าซั่นมันสิอยู่หลักสิบกับหลักร้อยว่าซั่นว่า
อืม
แปดเราเราเคยเก่งเราก็สังเกตเราถือเลยพ่อใหญ่จันดีเราว่าคัน
แปดมาอยู่หลักสิบก็สิเป็นแปดเก้า
เออ คัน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 เก้าอ่อนคันแปดมาอยู่หลักกันหน่วยนี่มันจะเป็นเลขล่างแล้วว่า
จ้ะ
เก้าแปดนี่ว่าซั่นมันจะเป็นล่างว่าซั่นเราเฮ็ดไว้หั่นเราโกงไว้อยู่จังว่ามาเบิ่งว่าคือความเราเลยว่าไปเบิ่งแล้วมันมันมันเข้าตัวนี้อยู่นี่ตัวที่ใส่บาตรกล้วยกล้วยนี่กับตอตอนี่มันเข้ามันเข้านี่มีอยู่อยู่ไสเนาะอีเตียวมันเอาไปเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไปเอามาให้เบิ่งเรียกผู้จาจันดีเฮ็ดไว้
มักบ่
เป็นเด็กสูตรป่ะคุณคุณตา
ฮะ
เป็นเด็กสูตรของเพิ่นบ่ครับ
สูตรตาจันดี
สูตรตาจันดี
เดี๋ยวเพิ่นคุณตา
ครับเป็นเด็กสูตร
เพิ่นจะไปเอาเลขสูตรมาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม
ของของเราเขาทุกงวดเด้นั่นแกเขาทั้งหมดทั้งล่างพุ่นนี่
ครับ
เลขเราแต่มันหลายเนี่ย
โอ้งวดก่อนเขาทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าเอารอติดตามชม
อืม
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของคุณตาฝันแม่นนะคะ ท่านผู้ชมก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อย่าลืม เอ่อกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะหาตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมก็ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์หก แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นตัวเลขของคุณ ตาฝันแม่นนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ